ส่วนนี้ก็แกงเขียวหวานนะคะ เปิดกระป๋องไป เพื่อที่จะไปทำสูตรลับของแกงเขียวหวานของซิมพลีไทยนะคะ สูตรลับแต่ไม่ลับ อือฮึ เขาก็จะออกเองเขาเปิดง่ายๆเนี่ยค่ะ นี่คือแกงเขียวหวาน ส่วนเครื่องก็ตัวน้อยๆ เครื่องน้อยๆ อ๋อยังเข้าไม่ได้ โอเค ต้องมีการดึงกันไว้ มีเครื่องใหญ่ก็ง่ายๆ อุ๊ย <laughs> เป็นแม่เหล็กดูดฝาไว้นะคะ เพื่อที่จะ เออ มันจะได้ไม่หลุด ไม่เปื้อน อือหือ ง่ายไหม เหมือนทำที่บ้านเราไหม เออ ง่าย แต่เราต้องทำให้เจ้านายเราประทับใจ เจ้านายก็จะมาเห็นเลยเนี่ย นายจ้างเราก็จะมาเห็นว่าเราทำอะไร อืม เครื่องต้องพักผ่อนหรือเปล่า เครื่อง เหมือนจะพักผ่อน ยังตัดไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็คือนี่แหละค่ะ ยามว่างสาวจันก็ขับรถมา ประมาณ สามสิบนาทีแหละเนาะ อืม ขับเพลินๆอ่ะ สามสิบนาทีแหละ หนวกหูไหม เดี๋ยวอัดให้มาถึงสามนาทีก่อน ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆ ง่ายนะ เห็นไหม เราทำด้วยใจมันไม่เหนื่อยนะ ถ้าทำด้วย ถ้าทำด้วยกายมันจะเหนื่อย <laughs> ทำด้วยกายมันจะเหนื่อย ถ้าทำด้วยใจมันไม่เหนื่อยเนาะ ใจมันไม่มี ใจไม่ไม่มีกระดูก ใจมันไม่มีเนื้อเนาะ ใจคือพลังงานเนาะ <laughs> ทำ ทำด้วยพลังงานดีๆ อืม นี่แหละค่ะ คือข้อคิดในการที่เราทำงานแล้วไม่เหนื่อย ทำอย่างไร ใช้พลังงานใจทำ อืม ใช้พลังงานที่ดีๆทำนะคะ จะได้ไม่เหนื่อย คิดในสิ่งที่ดีๆ ทำให้สุขภาพจิตดี คือผลงานออกมาก็ดี มันก็เลยทำให้เราสดชื่นน่ะ อืม ไม่ผิดหวัง ใครจ้างเราก็ไม่ผิดหวังเนาะ อะไรแบบนั้น โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ